แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดเผาะ ใส่เห็ดผึ้ง หลายๆ อย่างรวมกัน ใส่ผักใส่แงะ ใบแมงลัก แซ่บเนาะครับ มีเห็ดเผาะนำ เห็ดผึ้ง เดี๋ยวเห็ดเผาะ ใส่กัน ชิมดูก่อน อร่อยแล้ว น้ำยานางเข้มๆ เลย ปั่นเอง เห็ดเผาะ แซ่บ แซ่บ แซ่บ